โอ้ยแป๊ะไปไกลเลยเว้ย
ตามให้ไปอ่ะ
แต่แป๊ะบินอะใครวะ
ไม่ใช่บ้านผมแน่นอนบินยก
บินอยู่ตัวเดียวไอ้แป๊ะอะ
โอป้า
อรุณฝากดูมองมองไอ้แป๊ะให้ผมด้วยนะไม่แต่ไม่ต้องมองแม่งหรอกไอ้แป๊ะอะ ปล่อยแม่งเหอะไอ้แป๊ะอะ
หมูสับไรบี้นี่
แป๊ะมา
ไรบี้ดับ
เฮ้ยเหยียบกล้องพ่อพ่อถ่ายรูปอยู่
ตัว
ข้างหลังใครวะสามตัว ใช่แก๊งตะลุดวะหรือแก๊งผมวะ
บ้านผมตัวเดียวไอ้หมูสับ
อีกสองตัวบ้านผมเหรอ
ใช่ หมูสับมาเร็ว
มามามา มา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  มามาพ่อมา มาขึ้นแขนพ่อ เก่งมากเหลือไอ้ดำอีกตัวหนึ่งอ้าวดำมานี่เหรออ้าวบ้านผมหมดเลยนี่เมื่อกี้
บ้านผมนำ นี่บินอยู่นี่